พระขุนแผนของขลังด้านเมตตามหานิยม หากจะกล่าวถึงพระขุนแผน หรือเครื่องรางของขลังประเภทขุนแผนนั้น เป็นที่รู้จักของหลายคน หรือคนที่ไม่รู้จัก แต่อาจจะเคยได้ยินมาว่า พระขุนแผนนั้นเป็นเครื่องรางของขลังที่ให้อิทธิคุณอำนาจทางด้านเมตตามหานิยม คนชื่นชอบ เป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง เป็นที่ต้องตาต้องใจกับเพศตรงข้าม เจ้านายผู้ใหญ่ให้ความรักเอ็นดู พระขุนแผนเป็นพระเครื่องที่มีตำนานและความเป็นมามาอย่างช้านาน ข้อสงสัยที่ว่าพระขุนแผนนี้ผู้ชายเท่านั้นหรือถึงบูชาได้ ผู้หญิงแขวนขุนแผนได้หรือไม่ คำตอบคือ พระขุนแผนบูชาได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง แขวนพระขุนแผนแล้วจนจริงหรือ คำตอบคือไม่จริง ความจริงแล้ว พระขุนแผนเป็นเครื่องรางของขลังที่ได้รับการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ หรือผ่านพิธีกรรมมาแล้ว ย่อมมีความขลังศักดิ์สิทธิ์